ถึงแม้เกมส่วนใหญ่ที่เราเล่นกันนั้น ไม่ว่าจะเป็นเกมแนว MOBA หรือว่า เอฟ พี เอส จะส่งเสริมในเรื่องของความเสมอภาคมากๆ ในการเล่นเกมว่าทุกๆคนควรต่อสู้กันด้วยทรัพยากร และกฎกติกาที่เท่ากัน แต่อย่างไรก็ตาม เรารู้หรือไม่ว่าจริงๆ แล้วอุปกรณ์ในการเล่นเกมนั้น ก็ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการเล่นเกม และอาจถึงขั้นเป็นแพ้ชนะกันได้เลยทีเดียว ในคลิปนี้เราจะพาทุกๆคนไปเจาะลึกดูกันว่า จริง ๆ แล้วอุปกรณ์ในการเล่นเกมอย่างจอคอมพิวเตอร์ หรือ Monitor นั้นมีความสำคัญในการเล่นเกมไหม และทำไมเหล่าสตรีมเมอร์หรือ pro player ทั้งหลาย ถึงมักนิยมที่จะใช้จอที่มี refresh rate สูงๆ จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยดีกว่า และที่สำคัญเราก็ต้องขอบคุณทาง MSI ที่สนับสนุนคลิปนี้ด้วยครับ จอคอมหรือ Monitor เป็นสิ่งที่เหล่าเกมเมอร์ทุกๆคนมีใช้กันอยู่แล้ว แต่มันก็อาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่หลายๆคนมองข้ามกันไปก็ได้ เพราะส่วนใหญ่แล้วพวกเขามักจะโฟกัสไปที่สเปคต่างๆในส่วนของ ซี พี ยู มากกว่า ไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอหรือแรม ซึ่งจริงๆ แล้วการที่มีการ์ดจอแรงๆ แต่จอคอมของเราไม่รองรับเต็มที่ มันก็ทำให้การ์ดจอสุดแพงที่เราซื้อมานั้น โชว์ประสิทธิภาพได้อย่างไม่เต็มที่ด้วยเช่นกัน ในแง่ของการเล่นเกมนั้น ก็ต้องบอกเลยว่าจอคอมพิวเตอร์เป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆ ที่จะทำให้การเล่นเกมของเราลื่นไหล และสนุกขึ้นไปอีกระดับ ปัจจัยหลักที่เราต้องให้ความสนใจมากๆของ Monitor นั้น ก็คือเรื่องของ refresh rate หรือความถี่ของการที่จอแสดงผล หรือ refresh ภาพต่อวินาทีนั่นเอง ต้องอธิบายก่อนว่าสิ่งที่จอเราโชว์ขึ้นมาเนี่ย มันเกิดจากการที่ภาพหลาย ๆ ภาพมาเรียงต่อกันอย่างต่อเนื่อง และยิ่งไม่มีภาพเฟรมใน หนึ่ง วินาทีมากเท่าไหร่ มันก็ทำให้ภาพที่แสดงออกมาลื่นไหลมากขึ้นไปเท่านั้น ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ หลักการทำงานของมันก็เหมือนกับหลักการทำแอนิเมชันเลย ที่เป็นการนำภาพนิ่งมาฉายต่อกันเรื่อยๆ จนออกมาเป็นวิดีโอที่ลื่นไหลได้ โดยปกติแล้วในปัจจุบันจอสำหรับเล่นเกมไม่ว่าจะเป็นจอ Monitor ที่เราซื้อมาใช้กับ พี ซี หรือจอที่ติดมากับโน้ตบุ๊กนั้น มักจะแสดงผลได้ที่ หกสิบ Hz เท่านั้น และคนส่วนใหญ่ก็คิดว่าแค่นั้นมันเพียงพอแล้ว รวมทั้งไม่อยากเสียเงินอีกหลายพัน หรือเป็นหมื่นๆ เพื่อที่จะเพิ่มค่า refresh rate ให้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หรือ สองร้อยสี่สิบ Hz ถึงแม้ค่า refresh rate เท่านี้จะเพียงพอแล้วในการทำงานและเล่นเกมทั่วๆไป แต่ความเป็นจริงก็คือ หกสิบ Hz นั้นอาจจะยังไม่เพียงพอก็ได้ ถ้าหากคุณเป็นเกมเมอร์ตัวจริงแล้วล่ะก็นะ อ้างอิงจากเว็บไซต์ Display Ninja พวกเขาได้มีการทำรูปภาพเปรียบเทียบ ให้ดูว่า refresh rate ที่แตกต่างกันนั้น ส่งผลขนาดไหน โดยก่อนอื่นเรามาลองดูวิดีโอนี้กันสักหน่อยครับ จากคลิปที่เราเห็นไปเมื่อกี้ก็จะเห็นได้เลยว่า refresh rate ระดับ หกสิบ Hz แตกต่างกับ refresh rate ในระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หรือ สองร้อยสี่สิบ Hz ขนาดไหน ตรงจุดนี้หลายๆคนก็อาจจะคิดว่าการที่มี refresh rate เยอะนั้น ก็ส่งผลให้ภาพลื่นไหลกว่าเฉยๆแค่นั้น แต่ความเป็นจริงแล้วมันส่งผลในระดับที่ว่าจอ refresh rate สูงๆ จะแสดงภาพได้ real time หรือเร็วกว่าจอที่ refresh rate ต่ำๆเลยทีเดียว ถ้าเราลองนำคลิปดังกล่าวมาเปรียบเทียบดูก็จะเห็นได้เลยว่าจอ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ และก็ สองร้อยสี่สิบ Hz นั้น เห็นภาพรถที่เคลื่อนไหวไปไกลกว่าจอ หกสิบ Hz ซึ่งนั่นก็แปลว่าจอ หกสิบ Hz จะแสดงผลได้คลาดเคลื่อนไป หรือช้ากว่าความเป็นจริงนั่นเองครับ และลองคิดภาพตามไปอีกว่า ถ้าเกิดนี่ไม่ใช่ภาพของรถล่ะ ถ้าเป็นศัตรูที่เรากำลังเจอในเกมยิงปืน หรือเกม MOBA ล่ะ มันจะเป็นยังไง ผลก็คือคุณอาจจะยิงพื้นที่เปล่าๆก็ได้ ทั้งๆที่คุณมั่นใจว่ายิงโดนแน่ๆ แต่เนื่องจากจอของคุณแสดงผลช้า มันเลย delay ไปจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในเกมนั่นเอง ลองสมมุติว่าคุณกำลังเล่นเกมยิงปืนเกมหนึ่งอยู่ แล้วไปเจอคู่แข่งที่มีทักษะทุกๆอย่างเท่ากับคุณ แล้วคู่แข่งคนนั้นดันใช้จอ หนึ่งร้อยสี่สิบ Hz แต่คุณกลับใช้จอแค่ หกสิบ Hz เท่านั้น แล้วทั้งสองคนก็ดันโผล่หน้ามาเจอกันพอดี ในสถานการณ์นี้มันก็มีโอกาสที่คู่แข่งจะมีโอกาสสังหารคุณได้ก่อน เนื่องจากเห็นคุณก่อนนั่นเองครับ ด้วยเหตุนี้เองมันทำให้บรรดาสตรีมเมอร์และ pro player โดยเฉพาะสาย FPS หรือเกมยิงปืนเลือกที่จะใช้จอ refresh rate สูงๆเพราะการเห็นศัตรูเร็วกว่าแค่เสี้ยววินาทีเดียว มันทำให้คุณมีความได้เปรียบเหนือคู่แข่ง และท้ายที่สุดมันส่งผลถึงสกอร์ของคุณอีกด้วย นี่ยังไม่รวมถึงปัจจัยด้านจิตวิทยาต่างๆ เช่นความมั่นใจที่เพิ่มขึ้น รวมทั้งความสนุกที่เพิ่มขึ้นระหว่างเล่นเกมด้วย เนื่องจากเล่นได้ลื่นไหลมากขึ้น อย่างไรก็ตาม การก้าวกระโดดจาก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz ไปเป็น สองร้อยสี่สิบ Hz นั้น ไม่ได้ส่งผลให้เห็นชัดเจนเท่ากับการก้าวจาก หกสิบ Hz ไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz แต่อย่างใด เพราะงั้นการลงทุนให้ได้จอระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz ถือเป็นหนึ่งในการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆสำหรับสายเกมเมอร์ครับ เมื่อพูดถึงจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz แล้ว เราก็อยากแนะนำจอ MSI ให้กับผู้ชมทุกๆท่าน ได้รู้จักกันว่า ตอนนี้จอเล่นเกมของแบรนด์ระดับโลกนี้ก้าวไกลไปถึงไหนแล้วสำหรับคนที่ไม่รู้จัก MSI เป็นแบรนด์ชั้นนำจากไต้หวันที่เข้ามาโลดแล่นในวงการเกมมาได้หลายปีแล้ว พวกเขามีจุดเด่นในการผลิตอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ แล็ปท็อป หรือ gadget ต่างๆ ที่เน้นสเปคเป็นหลัก ซึ่งพวกเขาก็ทำได้อย่างดีเยี่ยม จนกลายเป็นแบรนด์ที่เกมเมอร์หลายๆคนไว้วางใจกันไปแล้ว ในด้านของจอ Monitor gaming นั้น ถึงแม้พวกเขาจะเข้ามาโลดแล่นได้เพียง สาม ปีเท่านั้น แต่ก็ได้รับความไว้วางใจจากเกมเมอร์ทั่วโลกอย่างถล่มทลายแล้ว โดยพวกเขาเพิ่งจะฉลองยอดขายจอ Monitor ที่เกิดขึ้นทั่วโลกมากกว่า สาม ล้านเครื่อง ภายใน สาม ปีด้วย โดยจอคอมที่เรากำลังจะพูดถึงก็คือเจ้า MSI MAG สองเจ็ดสี่ คิว อาร์ เอฟ คิว ดี ใช่ครับ นี่คือชื่อรุ่นของมันเลย อย่างที่เราเกริ่นไปว่า MSI สามารถทำยอดขายจอ gaming ได้ถึง สาม ล้านเครื่อง ภายใน สาม ปีด้วยกัน ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเขาเพิ่งจะปล่อยจอรุ่น Limited ออกมา โดยมันจะมีสีแดงตามสีประจำ MSI แต่จริงๆแล้วจอรุ่นนี้จะมีแต่สีดำที่ให้ซื้อนะครับ ซึ่งก็ต้องขอบคุณทาง MSI ที่ส่งจอรุ่นนี้มาให้ทาง Bangkok Esports ทดลองใช้กันด้วย ในจอรุ่นนี้ก็มีสเปคที่ครบครันมากๆสำหรับเกมเมอร์ไม่ว่าจะเป็นการที่มีจอ Refresh Rate ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz และ Response Time ที่ หนึ่ง millisec จี ทู จี เท่านั้น นี่แปลว่าคุณจะสามารถเห็นภาพได้อย่างลื่นไหล ตรงกับความเป็นจริงมากๆ เดี๋ยวต่อไปเราจะลองเล่นเกมโชว์โดยใช้จอนี้ให้ดูนะครับ ว่ามันออกมาลื่นไหลขนาดไหน
Spike down A.
Enemy removed. Here.
Joke's over! You're dead!
Enemy spotted A.
Cover going out.
Uh. Multiple en- uh. Spike is here.
Spike down A.
Rest.
One enemy remaining.
You were a boulder.
นอกจากความเร็วและความแม่นยำในการแสดงผลแล้ว มันยังมีความละเอียดในระดับ ดับเบิล คิว เอช ดี อีกด้วย ซึ่งก็มีความละเอียดถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ถ้าเทียบกับจอเล่นเกมอื่นๆ ก็ถือว่าเหนือกว่า เพราะจอทั่วไปจะมีความละเอียดแค่ Full เอช ดี เท่านั้น นอกจากนี้เจ้าจอ MSI รุ่นดังกล่าว ยังมีฟีเจอร์เด็ดๆอีกมากมายสำหรับคอเกม ไม่ว่าจะเป็น Rapid ไอ พี เอส ที่ทำให้การรับภาพเร็วกว่าทั่วไปถึง สี่ เท่าด้วยกัน แต่ยังคงคุณภาพของสีไว้ได้ทำให้ได้สีที่สวยที่สุด NVIDIA G-Sync ที่ทำให้ประสบการณ์ในการเล่นเกมลื่นไหลมากขึ้น Quantum Dot ที่ทำให้ภาพสีตรงชัดแม่นยำสมจริงขึ้น Night Vision ที่ทำให้เห็นศัตรูในที่มืดได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และแน่นอนเมื่อเห็นชัดขึ้นก็ทำให้ได้เปรียบมากขึ้นนั่นเอง Gaming โอ เอส ดี App ที่มีให้ปรับจอในแอปเลย แต่จอรุ่นอื่นต้องไปกดมือเองที่ตัวจอ Mystic Light ไฟ อาร์ จี บี ข้างหลังจอที่ทำให้ได้ feel เกมเมอร์มากขึ้น ช่องเสียบ ยู เอส บี Type C รองรับอุปกรณ์รุ่นใหม่ๆ ทำให้เล่นคอมไปชาร์จมือถือไปได้ด้วย และท้ายที่สุดคือปรับความสูงของขาจอได้ และหันหน้าจอเป็นแนวตั้งได้ตามที่ต้องการเลยล่ะครับสำหรับใครที่เป็นสายสตรีมเมอร์ ในส่วนของขนาดจอนั้นมันก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยล่ะครับ เพราะมีขนาดที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ทำให้นอกจากจะเป็นจอที่ทำงาน จอเล่นเกมแล้ว มันยังสามารถนำไปต่อเล่นกับ พี เอส ห้า ได้อีกด้วย ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้จอ MSI รุ่นนี้เลยสามารถแสดงผลได้อย่างแม่นยำ รวดเร็วและละเอียดสุดๆ รวมทั้งมีฟีเจอร์อื่นที่สะดวกสบาย ครบเครื่องเหมาะกับเกมเมอร์อย่างเราๆมากครับ โดยราคาของจอ MSI รุ่นนี้มีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ซึ่งก็จัดว่าเป็นราคาที่ไม่แพงเกินเอื้อมเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับสเปคอันครบครันที่มีครับ สินค้าตัวนี้มีการรับประกันทั้งหมด สาม ปีด้วยกันจาก MSI เพราะงั้นถ้าใครอยากจะอัปเกรดจอเป็นระดับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า hz กัน ก็สามารถลองไปจับจองกันได้นะครับ ถึงแม้คลิปนี้เราจะชี้ให้ทุกคนได้เห็นกันว่า จอที่มี refresh rate สูงๆนั้น จะทำให้คุณได้เปรียบมากกว่าคู่แข่ง แต่มันก็ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลย เพราะสุดท้ายแล้วทักษะต่างๆในการเล่นเกม ไม่ว่าจะเป็นทีมเวิร์กความแม่น การตัดสินใจ และกลยุทธ์ในการเล่น จะเป็นตัวตัดสินหลักอยู่ดีว่า คุณมีฝีมือขนาดไหน และมากพอจะชนะหรือเปล่า ในส่วนของอุปกรณ์นั้น ไม่ได้จำเป็นเสมอไปว่าต้องมี แต่ถ้าคุณมีงบ เราก็แนะนำให้ลงทุนกันสักหน่อย เพื่อความสุขในการเล่นเกมที่มากขึ้นของเรานั่นเองครับ และทุกคนล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้าง กับเรื่องของอุปกรณ์ในการเล่น คอมเมนต์กันไว้ได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ เหมือนเดิม หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ของทาง Bangkok Esports อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับ